เผยเอกสารตรวจเพศเคลิฟยืนยันว่าเป็นผู้ชายเรียกร้องยึดเหรียญทองคืน อีมานเคลิฟนักชกแอลจีเรียเจ้าของเหรียญทองมวยสากลรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และมีดราม่าเรื่องเพศว่ามีความแข็งแกร่งเหมือนผู้ชายถูกเปิดเผยว่าได้เข้ารับการตรวจเพศและมีผลยืนยันว่าเป็นผู้ชายมีการเปิดเผยเอกสารผลการตรวจเพศของเคลิฟที่เข้ารับการตรวจเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วที่โรงพยาบาลเครมลิน บิเซเตรในกรุงปารีสและเปิดเผยผ่านนิตยสารรีดักว่านักชกแอลจีเรียมีโครโมโซม XY ของเพศชายมีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กไม่มีมดลูกรวมทั้งขาดเอนไซม์ 5 อัลฟารีดักเทสซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าเป็นเพศหญิงตั้งแต่แรกเกิดหลังจากมีการเปิดเผยเอกสารนี้ทำให้เกิดการวิจารณ์อีกครั้งว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ปล่อยให้ผู้ชายไปต่อยกับผู้หญิงในโอลิมปิกออกจากนั้นยังมีการเรียกร้องให้ยึดเหรียญทองจากเคลิฟด้วยสำหรับรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงรอบรองชนะเลิศเคลิฟเอาชนะบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักชกไทยทำให้จันแจ่มได้เหรียญทองแดง